สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมีน ในเรื่องของการเงินการงานและความรักในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 16 กันยายนปีพุทธศักราช 2565 นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะชาวลัคนาราศีมีนก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ต่อไปนี้ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะ ถ้าท่านใดไม่ทราบนะคะว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรก็อย่าลืมนะคะ ส่งวันที่เดือนปีพศ และเวลาเกิดที่แน่นอนมานะคะ จะผูกดวงวางลัคนาให้กับท่านค่ะ เมื่อดวงดาวต่างๆนะคะ มีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีก็ย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีเลยนะคะ แต่จะเป็นเรื่องอะไรของแต่ละลัคนาราศีก็ไม่เหมือนกันค่ะ ในคลิปนี้เราก็จะมาพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ในเรื่องของการเงินอันดับแรกเลยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวการเงินโคจรไปได้ตำแหน่งประและก็ตำแหน่งราชาโชคค่ะ และก็อยู่ในภพสหัชชะ ก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินของท่านนั้นนะคะโคจรไปได้ดีนะคะ ได้ตำแหน่งที่เด่นดีก็คือราชาโชคก็จะมีรายรับเข้ามาหลายๆทางนะคะ แล้วก็เข้ามาแบบง่ายๆ หรือจากผลที่ท่านได้ทำลงไปนั้นนะคะ ก็อาจจะส่งผลกำไรกลับมาให้ท่านก็เป็นไปได้ค่ะ และในตรงจุดนี้นะคะ ดาวการเงินมีตำแหน่งประด้วย ก็หมายความว่าก็ยังมีรายจ่ายที่จะต้องใช้จ่ายออกไปค่ะ และเขาอยู่ร่วมกับดาวมฤตยู ก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็อาจจะมีรายจ่ายที่กระโดดมาจากรายจ่ายประจำก็เป็นไปได้ อาจจะต้องจ่ายออกไปโดยที่ท่านไม่คาดคิดมาก่อน ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และในช่วงระยะเวลานี้จะเห็นได้ว่า ถ้าท่านผู้ชมท่านใดทำธุรกิจเกี่ยวกับคนจำนวนมากๆ คนมากมายมากหน้าหลายตา หรือมี connection กับคนจำนวนเยอะๆ คนรอบข้างสังคมเพื่อนฝูงของท่านในช่วงระยะเวลานี้ จะมีปัญหาบ้างนะคะ เพราะสังคมคนรอบข้างในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ก็จะมีกำลังซื้อหรือมีกำลังที่จะมาใช้บริการลดลงนั่นเอง ดังนั้นในการเงินในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมอย่าประมาทนะคะ ควรบริหารการเงินให้ดีๆค่ะนะคะ สิ่งไหนที่เราควรที่จะไม่ซื้อเราก็จะไม่ซื้อนะคะ ต้องบริหารตรงนี้ให้ดีๆนะคะ แม้ว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะมีดาวพระราหูค่ะเข้ามาอยู่ในภพการเงินของท่าน ดาวพระราหูดวงนี้นะคะ อาจจะล้วงทรัพย์ท่านหรือจะทำให้ท่านได้ทรัพย์นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวการเงินของท่านโคจรไปได้เด่นไปได้ดี หรือให้คุณให้โทษแก่ท่านอย่างไรนั่นเองนะคะ แต่ในตรงจุดนี้จิราก็อยากจะฝากชาวลัคนาราศีมีนนะคะว่าท่านผู้ชมในช่วงระยะเวลานี้อาจจะค่อนข้างที่จะโลภมากสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้โลภมากหมายถึงว่าสิ่งไม่ดีนะคะ ก็หมายถึงว่าเห็นอะไรที่ได้เงินได้ทองท่านจะทำตรงนั้นได้เงินได้ทองท่านก็จะทำใครมาชวนบอกว่าทำแล้วได้กำไรท่านก็จะทำตรงนี้นะคะ ด้วยความที่เรามีความ รู้สึกว่าเราอยากจะได้เงินเราอยากจะทำอะไรที่กำไรขึ้นมามากๆก็อาจจะทำให้เราพลาดในตรงจุดนี้ก็ได้เราอาจจะไม่มีการพิจารณาที่ดีเราก็อาจจะโดนหลอกให้สูญเสียเงินก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้ก็ขอฝากด้วยนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการงานของท่านนะคะ ในตรงจุดนี้นะคะ จะมีดาวพระพฤหัสค่ะเป็นดาวประจำเรือนการงานและเขาก็มาอยู่ที่ลัคนาของท่านตั้งแต่วันที่8เมษายนปี65แล้วและดาวดวงนี้นะคะโคจรมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็จะอยู่ตรงจุดนี้ประมาณ1ปีนะคะ ตลอดระยะเวลาประมาณ1ปีนี้การงานของท่านจะมั่นคงมากๆค่ะท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะก็จะประสบความสำเร็จหมดเลยแต่อย่าลืมนะคะในช่วงระยะเวลานี้ดาวดวงนี้เดินโคจรวิปริตถอยหลังค่ะ การงานในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะทำให้ท่านรู้สึกอาจจะเปลี่ยนใจมีความรู้สึกท้อแท้ใจในบางครั้งหรือการงานที่คิดว่าท่านจะได้แล้วนะคะกลับมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงหรือบางอย่างนะคะการงานกำลังไปได้ดีไปได้สวยนะคะอาจจะมีอะไรมาขัดแข้งขัดขาท่านหรือสะดุดในเรื่องของการงานของท่านก็เป็นไปได้ยิ่งดาวพระพฤหัสตรงนี้อาจจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็เปลี่ยนไปเยอะมากมายเลยอาจที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลท่านเคยสนับสนุนท่านเอ๊ะมาตอนนี้ทำไมเขานิ่งเฉยทำไมเขาไม่มีอะไรที่จะมา support ท่านเลยเพราะดาวพระพฤหัสค่ะเดินโคจรผิดปกตินั่นเองอย่างไรก็ตามในตรงจุดนี้นะคะอย่าไปท้อแท้เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะถึงเขาจะเป็นอย่างไรก็ตามความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะไม่มีวันที่จะทำให้เราตกอับค่ะขอให้เชื่อจีราในตรงจุดนี้นะคะขอให้เสมอต้นเสมอปลายนะคะ ในเมื่อเราพูดถึงเรื่องของการงานจีราก็อยากจะให้หลักคิดอยู่นิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้ในเรื่องของหุ้นส่วนของท่านผู้ชมหรือบริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านผู้ชมไปทำงานด้วยในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวดวงนี้ค่ะเขาเดินโคจรวิปริตเดี๋ยวเดินเร็วเดี๋ยวถอยกลับไปเดี๋ยวย้อนมากลับไปอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของหุ้นส่วนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผันแปรเอาแน่เอานอนไม่ได้รวมไปถึงบริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านผู้ชมไปทำงานก็จะมีลักษณะเช่นนี้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมมาดูดวงท่านผู้ชมทราบแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นประมาณนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคำพูดของเรานะคะเราจะพูดอย่างไรนะคะให้เราได้ผลประโยชน์เราจะทำอย่างไรก็อยู่ที่คำพูดของเราค่ะการพูดคุยการเจรจาการปรับความเข้าใจกันนะคะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะคะ ผลประโยชน์ของท่านค่ะอยู่ที่ท่านแล้วนะคะว่าท่านจะทำอย่างไรนะคะ การเงินและการงานก็พยากรณ์ไปแล้วอันดับต่อไปเราก็มาดูในเรื่องของความรักและความผูกพันนะคะชาวลัคนาราศีมีนนะคะมีดาวพระพฤหัสมาทับที่ลัคนาของท่านตั้งแต่วันที่8เมษายนปี65นี้แล้วค่ะแล้วดาวดวงนี้จะอยู่ในตรงจุดนี้นะคะประมาณ1ปีช่วงระยะเวลาประมาณ1ปีนะคะถ้าท่านใดที่ยังโสดก็จะได้เจอเนื้อคู่ค่ะคนที่เข้ามามักจะมีความมั่นคงในฐานะความเป็นอยู่ในเรื่องของการงาน และในช่วงนี้อย่าลืมนะคะดาวพระพฤหัสเดินโคจรวิปริตค่ะเขาอาจจะมาพูดคุยกับท่านระยะหนึ่งแล้วและตอนนี้ก็ชักจะเงียบหายไปหรือเอ๊ะทำไมหายไปเงียบๆเอ๊ะทำไมไม่ติดต่อมาอีก ก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะดาวดวงนี้เดินโคจรวิปริตค่ะ อดทนค่ะ ถ้าเป็นเนื้อคู่กันจริงๆนะคะก็ไม่แคล้วคลาดต่อกันและเราก็มาดูดาวพระพุธนะคะซึ่งเป็นดาวประจำเรือนคู่ครองคนรักของท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้เขาก็เดินผิดปกติอย่างที่เจลาบอกตั้งแต่ต้นดังนั้นค่ะในเรื่องของความรักและความผูกพันในช่วงระยะเวลานี้นะคะอย่าไปซีเรียสอย่าไปบีบเค้นหรือคาดคั้นอะไรมากมายนะคะก็ควรจะดำเนินชีวิตหรือคบกันไปคุยกันไปแบบสบายๆนะคะอย่าทำให้เกิดวิตกจริตและกังวลเกินไปนะคะความรักนะคะมักจะต้องการความสบายใจค่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อท่านมาดูดวงกับกีฬานะคะท่านต้องเอาจุดนี้นะคะเป็นหลักเลยนะคะช่วงระยะเวลานี้อดทนได้อดทนอดกลั้นได้อดกลั้นนะคะและทุกอย่างก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ จากการพยากรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานและความรักนะคะก็มีดีมีเสียนะคะในช่วงระยะเวลานี้อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมก็ควรจะมีสติและเอาคำพยากรณ์ในตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ